ฟอร์ดลุยตลาดปิกอัพในช่วงต้นปี ในไทยมีการแนะนำ Stormtrak ออสเตรเลียเปิดตัว Wildtrak X ล่าสุดในตลาดยุโรปมีการเผยโฉม Ranger Tremor และ Wildtrak X เช่นกัน ทั้งคู่จะเป็นเวอร์ชั่นที่เน้นการลุยมากกว่าปกติ จากการปรับเซตช่วงล่างใหม่ พวงมาลัย รวมถึงติดตั้งอุปกรณ์ที่เหมาะสมแก่การลุยทางออฟโรด มาเริ่มจาก Ford Ranger Tremor จะใช้พื้นฐานมาจากเกรด XLT แต่ไฟหน้าจะเป็นแบบธรรมดานะครับ โดยมีการติดตั้งแผ่นกันกระแทกด้านหน้า แบบเดียวกับ Ford Ranger Raptor เปลี่ยนล้อแม็กใหม่เป็นขนาด 17 นิ้ว พร้อมยาง 265/70 R17 จาก General Grabber AT3 เพิ่มขีดความสามารถในการตะกุยทางฝุ่นมากขึ้น ติดตั้งบันไดข้างอลูมิเนียม ส่วนด้านหลังจะมีโรบาร์กระบะ ภายในหุ้มเบาะนั่งด้วยหนังสังเคราะห์ ป้องกันการเปื้อนและทำความสะอาดง่าย และมีชุดสวิตช์บนเพดาน รองรับการติดตั้งชุดไฟสปอตไลท์ได้ ส่วนรุ่น Wildtrak X จะมีการตกแต่งใกล้เคียงกับเวอร์ชันออสเตรเลีย แต่ไฟหน้าจะเป็น LED ปกติ ส่วนในกระจังหน้าไม่มีไฟ LED มาให้ แต่สามารถซื้อเพิ่มได้นะครับ ชุดยางจะเป็นสเปคเดียวกับ Tremor แต่ล้อ 17 นิ้วจะเป็นคนละลาย มีบันไดข้างอลูมิเนียม ชุดแต่ง Wildtrak ยังมีมาให้เช่นเดิม ส่วนใครอยากได้ราวหลังคาปรับได้ และ roll bar เลื่อนได้นั้น ฟอร์ดจำหน่ายแยกนะครับ ซึ่งสามารถติดตั้งได้หลายเกรด ไม่ได้จำกัดเฉพาะรุ่นใดรุ่นหนึ่ง นอกจากนี้ตัวรถจะมีการยกสูงขึ้น 1 นิ้ว จากการใส่โช้คอัพจาก Bilstein รองรับการลุยและการขับขี่ทางเรียบ ซึ่งการติดตั้งล้อแม็ก 17 นิ้วใหม่ ส่งผลให้ช่วงล้อซ้ายขวากว้างขึ้น 30 มิลลิเมตร และปรับเซตน้ำหนักพวงมาลัยไฟฟ้าใหม่ มีการเพิ่มฟังก์ชันในการลุยเส้นทางออฟโรด ได้แก่ Trail Turn Assist ช่วยลดวงเลี้ยวได้มากถึง 25% Trail Control คุมความเร็วคงที่ในความเร็วต่ำสำหรับเส้นทางออฟโรด โดยจะคุมคันเร่งและการเบรกอัตโนมัติ สุดท้ายกับโหมดในการปีนไต่หิน ซึ่งก่อนหน้านี้มีเฉพาะใน Ford Ranger Raptor เท่านั้น สำหรับขุมพลังดีเซล Euro 6 จะมีขนาด 2,000 cc Bi-Turbo ให้กำลัง 151 กิโลวัตต์ หรือ 205 แรงม้า 500 นิวตันเมตรสำหรับแรงบิด จับคู่เกียร์อัตโนมัติ 10 จังหวะ และการขับเคลื่อน 4 ล้อ Full Time ให้ความประหยัดโดยเฉลี่ย 10.3 กิโลเมตรต่อลิตร ตอนนี้มีการเปิดจองแล้วในยุโรป ก่อนจะส่งมอบในเดือนสิงหาคมนี้ ถือเป็นการต่อยอดความสำเร็จในยุโรปนะครับ กับการเป็นผู้นำ 8 ปีติดต่อกัน โดยในปีที่แล้วมีส่วนแบ่งในตลาดมากถึง 44.9% และมีการเติบโต 18% เมื่อเทียบรายปี